สวัสดีจ้า วันนี้มาหาน้องนวล อยู่กันครบทีมเลย สามสี น้องนวล สามสี เจ้าดำ โอ้ ไม่ใช่สามสี เจ้าลาย เจ้านวล สามสี สามสีวิ่งไปไหนไม่รู้ สามสีอายกล้อง โน่นจ้ะ เจ้าลายไปหาหมอกลับมาแล้ว มีคนเขาเอาไปทำหมันให้จ้า น้องสบายดีนะคะ เจ้าลาย ลาย เชื่องมากเลยดูสิ แมวจรจ้ะ เชื่องมากเลย เขาได้กินกับเราเขาก็ สามสี นวล นวลก็ตกใจกล้อง เจ้านวลนี่เป็นสาวแล้ว เจ้านวลนี่เขาเป็นสาวแล้วเขาชอบอายกล้อง เจ้าดำ เจ้าดำเป็นตัวผู้จ้ะ เจ้าลายนี่ตัวเมีย เจ้านวลก็ตัวเมีย โน่น สามสีตัวเมีย สามสีไม่สบายก็ยังชั่วแล้ว นั่น กระโดดลงมาแล้ว นวล สบายดีไหมคะ กินข้าวแล้วสบายดีไหมคะ สามสีพี่น้องเขามานี่มาลูกมา นวลมานี่มา มานี่มาเร็ว นี่เจ้าลาย เจ้าลายอยากกระโดดแล้ว โน่นกระโดดโน่นกระโดดนี่ เจ้าดำเขาเห็นเจ้าขาวไม่ได้หรอก เขาชอบวิ่งตามเจ้าขาว เนี่ย เจ้าขาวนี่เขาเป็นแมวตัวผู้ที่ไม่ดุ ไอ้ดำเขาก็เลยชอบตาม ชอบตามทุกตัว แมวตัวเด็กชอบตามเจ้าขาวจ้ะ เพราะเจ้าขาวเขาเป็นแมวใจดี เขาไม่ค่อยกัดใคร ก็เลยมีแต่ตัวตาม นู่น เห็นไหม ขนาดเจ้าลายยังจะลงมาหาเลย ไปไหน ไปไหน เจ้าดำกินข้าวเสร็จแล้ว ดำแมวจร ขาวแมวจร นวลแมวจร ลายแมวจร พากันมานอนรอยายทิพย์อยู่ใต้ต้นมะม่วงทุกวันแหละ สามสีชอบไปหลบอยู่ตัวเดียว ดำ เจ้าดำตอนเด็กๆ น่าสงสาร น่าสงสาร ข้าวไม่ได้กิน เขากัด ยายทิพย์ต้องอุ้มไว้ ยายทิพย์ต้องอุ้มไว้ เจ้าดำนี่ อุ้มไว้แล้วก็เอาไปให้เขากินต่างหาก เขาเลยโตมาเท่านี้ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเขาก็ไม่รอดทุกคน แมวเขามีตัวเก่งตัวไม่เก่งจ้ะ บางตัวก็อ่อนแอ บางตัวก็แข็งแรงเอาตัวรอดได้ เราก็เลยคอยสงสารประคบประหงมให้หน่อย ก็เลยโตมาเท่าป่านนี้ เหมือนสามสีแหละ สามสีก็ประคบประหงม เจ้าขาวนี่ก็ประคบประหงมมาตั้งแต่เล็กจนโตเลย อย่าเข้าไปในท่อน้ำนะลูกนะ นวลก็เป็นสาวแล้วก็ไม่ค่อยมายุ่ง ก็ชอบไปอยู่ตัวเดียว ชอบแอบไปหลบอยู่ตัวเดียวหนูนวล นวลมานอนเฝ้ามะม่วงให้ยายเหรอ นวลก็ชอบมานอนอยู่นี่ใต้ต้นมะม่วง มาเฝ้ามะม่วงให้ยายในสวนเหรอจ๊ะ อย่านะ ไอ้เจ้านี่มันดุ มันชอบมารังแกแมวเด็กๆ ต้องโดนดุอยู่เรื่อยๆ เธอน่ะแก่แล้ว เธอจะมารังแกเด็กได้ยังไง เดี๋ยวยายไม่ให้กินข้าวนะ เธอต้องรักเด็กๆ ดูแลเด็กๆ สิ ยายสลิด ไปแล้วจ้า ยายทิพย์มาแอบดูเขาก่อนจะไปทำงาน ไปก่อนนะ แม่ไปทำงานก่อนนะ ดำ ไปทำงานก่อนนะดำ เขามีความสุขก็หยอกกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ไปแล้วนะ ลายขาว ดำ นวล แม่สลิด สามสีไปไหนไม่รู้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า